Street Fighter Alpha three. Select your character.
สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ A Plus Channel นะครับ และนี่คือรายการ About Toy รายการรีวิวของเล่นและของสะสมเจ๋งๆ กันเช่นเคยครับ มามาต่อกันเลยครับ ตัวที่ สอง กับ RYU จากเกม Street Fighter Zero ทรี นะครับ นี่ซึ่งจะอยู่ในลาย Storm Arena จากค่าย Storm Collectibles ครับ ซึ่งเรารีวิวตัวแรกนะครับ จากลายนี้เป็นสเกลหนึ่งต่อสิบสอง ซึ่งเขาเปิดลายใหม่นะครับ ชื่อว่า Storm Arena อ่ะแล้วก็ RYU เนี่ยก็ตามออกมาติดๆนะครับนี่ไม่ต้องเสียเวลาไป unbox กันเลยดีกว่าครับ ไปดูกันเลย อ่ะก่อนอื่นเรามาดูตัวบล็อกตัวกล่องกันก่อนครับ นี่หน้ากล่องเขายังคงใช้ pattern เดิมเลยนะครับ นี่เทียบกับเจ้า Ken จากตัวแรกนะครับ นี่เป็น format pattern เดียวกันสีเดียวกัน เพียงแค่ว่าเปลี่ยน character เท่านั้น อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็น RYU นะครับ จากเกม Street Fighter Zero ทรี นะครับ ซึ่งจะเป็นหน้าที่ค่อนข้างจะดูละอ่อนละอ่อนเด็กๆนะ แตกต่างจาก Street Fighter ทู ที่โอ้โหหน้าค่อนข้างจะแก่สักนิดนึงนะครับ อันนี้ละอ่อนเชีย อยู่ในลาย Storm Arena นะครับนี่ลายใหม่ของทางค่ายนี้นะครับ Storm Collectibles ด้านหลังก็จะเป็นพวก character ด้านหลังก็จะเป็นท่าทางต่างๆนะครับ ที่สามารถจัดท่าได้โชว์แบบโชว์แบบนี้เลย นี่มี effect part ฮาโดเคนมาให้ด้วย อ่ะ มาแกะกันเลยครับ อ่ะเปิดถาดออกมาครับนี่ จะมีตัว figure ครับ มีใบหน้าส่วนหัวหนึ่งหัว แล้วก็แถบผ้านะครับ มาให้เป็นผ้าแบบทิ้งตัว มือจะให้เพียงแค่สองคู่เท่านั้นกำหมัดกับท่าปล่อยฮาโดเคนครับ แล้วก็ effect part ฮาโดเคนครับนี่ และนอกจากนั้นครับก็จะเป็นซองแบบอันนี้นะครับ ที่เป็น Display Stand เป็นพลาสติก clear ใสครับ นี่เอามาต่อแบบนี้ได้ มีตัวหนีบมาให้ด้วยแบบนี้ครับ แค่นี้เลย และเหมือนเดิมครับ ด้านในเนี่ยเขาก็จะแถมฉากมาให้ด้วย เป็นฉากของทางฝั่ง RYU นะครับ เดี๋ยวดึงมาให้ดู นี่เอามาตั้งโชว์แบบเท่ๆ เป็นฉากในเกมได้เลย
Street Fighter Alpha three. Select your character.
สำหรับเจ้า RYU Action Figure ตัวนี้ครับ จะมีความสูงอยู่ที่ สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร เทียบเท่าอยู่ในสเกลหนึ่งต่อสิบสอง ครับ นี่เราเอามาวัดกันมาเปรียบเทียบกันเลยนะครับ ระหว่างคู่แข่งคนแรกที่เปิดมาครับของ Jada Toy นี่ Street Fighter ทู แล้วก็ตามมาของ Storm Arena นะครับสองตัวนี้ นี่เดี๋ยวผมขอเทียบเอาเฉพาะ RYU ละกัน นี่เป็นไงโหความแตกต่าง แตกต่างอย่างชัดเจนมากๆเลยครับ อย่างแรกเลย character เนี่ยทั้งภาค สอง กับภาค สาม เนี่ย character design มันคนละเรื่องอยู่แล้วนะครับ อันนี้มันจะแบบออกแนว ดูโบราณโบราณหน่อยอะ่ะ สังเกตมาเวลาแบบ select character เลือก character มันหน้าตาแบบดูแก่ๆ มอมมอมเซอร์เซอร์ยังไงก็ไม่รู้อะ่ะ ส่วนอันเนี้ยเหมือนเป็นเด็กเลยนะครับ เป็นวัยรุ่นเลยหล่อเชียว ผิวอะไรดูดีครับ ทาง Jada Toy เนี่ยเขาจะให้สีประมาณแบบสีเนื้อเข้มๆ เหลืองๆ ยังไงก็ไม่รู้ แล้วก็พื้นผิว texture เนี่ยจะมีความเหมือนมันๆ หน่อยๆ นะครับ ส่วนทางด้านเนี้ยผิวออกด้านๆนะครับ แล้วก็ให้สีผิว skin tone สวยมากเลย เป็นสีออกเนื้อๆแบบสว่างๆนะ และสังเกตดีๆนะครับ ผมว่าเขามีการพ่นไล่สีพ่นไล่เงาอ่ะ เป็นสีออกเข้มๆจางๆเบาๆนะครับ คือจะไม่ใช่แค่สีเนื้อแบบเปล่าๆ plain ๆเนี่ย อันเนี้ยอันนี้ไม่มีการไล่สีแบบเนี้ย แต่เนี้ยมันจะมีการไล่สีเบาๆครับ ซึ่งดีมาก หน้าตานะครับ การลงสีรายละเอียดเนี่ย ความเนี้ยบเนี่ย ทาง Storm เนี่ย โอ้โหชนะเลิศเลยครับ Jada Toy ใครที่มีอยู่แล้วนะครับ สังเกตดีๆ มันจะแบบ มันจะไม่ค่อยละเอียดไม่ค่อยคมอะ่ะ ลงสีแบบแปลกๆยังไงไม่รู้อ่ะ อันนี้เหมือนแบบเขาดูตั้งใจดูแบบ detail มากกว่าครับ แล้วก็พวกเสื้อผ้านะครับ เสื้อผ้าเนี่ยที่ผมบอกไปตั้งแต่คลิปที่แล้วอ่ะ ผมว่าเขาพยายามจะมาตีแบ่งส่วนตลาดจาก Jada Toy เนี่ย มันเหมือนเอา Jada Toy โมเดลของ Jada Toy เนี่ยมา adapt เหมือนกันเดะเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นชุด ต่างๆเนี่ย แล้วก็สามารถถอดชุดนี้ได้นะ ถอดเป็นแบบเห็นเห็นกล้ามเปล่าๆก็ได้ เนี่ยพวกจุดขยับแล้วก็ texture บริเวณกางเกงเนี่ย เหมือนกันเดะเลยอะแต่มีบริเวณเท้าเนี่ยที่เขาพัฒนาขึ้นมาที่ สามารถกระดกปลายเท้าได้ อันนี้โคตรชอบ ซึ่ง Jada Toy ไม่มีนะครับ เป็นเท้าตันๆแบบนี้เลย อีกจุดหนึ่งครับที่แตกต่างกันเลยอย่างเห็นได้ชัดนะครับ คือสีของเสื้อนะครับ ทางฝั่ง Jada Toy Street Fighter ทู เนี่ยจะเป็นออกสีขาวที่ค่อนข้างจะขาวกว่านะครับ อันนี้มันเหมือนแบบออกไปทางสีอะไรอะออกเขียวๆ ครีมครีมเทาๆ จางๆ เนี่ยบอกไม่ถูก ซึ่งมันจะไม่ขาวแบบนี้ครับนี่ ก็จะมีความแตกต่างกันอยู่ตรงนี้ด้วย โดยเขาจะให้ใบหน้ามาเพิ่มนะครับ ซึ่งให้มาทั้งหัวแบบนี้เลย เห็นไหม หน้าแบบยิงฟันเอาจริงเอาจังปล่อยฮาโดเคนแน่นอนครับท่านี้ และอีกอันที่เราสงสัยนะครับ นี่เจ้าผ้าคาดปลายผ้าเนี่ยก็แค่เอามาเสียบของหัวนี้เท่านั้นไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่า เนี่ย <laughs> อันเดียวกันเลยรูปแบบเดียวกันเลยครับ นึกว่าจะแตกต่างซะหน่อย นี่ก็เอาไว้เปลี่ยนได้ง่ายๆ นี่ เขาออกแบบดีไซน์ให้เปลี่ยนได้ง่ายไม่ต้องออกแรงเยอะครับเนี่ยแค่นี้เอง เรียบร้อยแล้ว ดูสิ การให้สี detail เนี่ยคมชัดคมกริบเลยครับดีมาก และชิ้นส่วนมือที่ให้มาอีกหนึ่งคู่นะครับจะก็จะเป็นท่าปล่อยฮาโดเคนประกบกันแบบนี้นี่เอง ซึ่งมันจะเปลี่ยนได้ง่ายๆเหมือนกับหัวเช่นเดียวกันครับ ดูดิโคตรง่ายไหมอย่างไว อ่าและนี่ก็คือชิ้น Effect Part Hadoken นะครับซึ่งจะเป็นพื้นผิวแบบสีฟ้าใสๆเคลียร์ใสแบบนี้ สวยงามมาก มีการพ่นไล่จากฟ้าแล้วก็ไปใสๆนะครับส่วนตรงนี้เขาเหมือนมีพ่นสีออกขาวๆมาด้วยซึ่งเป็นเหมือนการกระแทกพลังคลื่นพลังด้านหน้าด้วยนะ เราก็เอาไปปักได้เลยนะครับจะมีรูอยู่ตรงนี้ ไปปักกับฐานวางเอฟเฟกต์ได้เลย นี่ นี่ก็จะประมาณนี้ครับ นี่อันนี้เปรียบเทียบกันครับฮาโดเคนของแต่ละภาคนะครับภาคสองก็ที่คุ้นๆตาเนี่ยมันจะเป็นกลมๆแบบนี้คุ้นมากเลย ส่วน Alpha Zero ทรี นะครับก็จะเป็นแบบการพุ่งออกที่ความเร็วนิดนึงครับมันจะออกรีๆแบบนี้ แตกต่างกันเลยครับ อันนี้ของ Jada Toy นะแล้วก็ Storm Arena นี่แล้วก็เอาเจ้า RYU เนี่ยมาปล่อย ฮาโดเคน แบบนี้ได้เลยเป๊ะเลยครับ อ่านอกจากฐานเนี่ยจะวางเจ้า Effect Part ได้นะครับเขาก็ยังมีนี่เลย ตัวแบบเป็นก้านค้ำอันนี้มาให้ด้วยนะครับ เราลองเปลี่ยนมา ดึงออกมาเลย แล้วเราก็เสียบไปนะครับ แนะนำว่าให้เสียบไปที่ จุดตรงนี้นะครับมันจะมีหลากหลายจุดนะครับเราเสียบไปที่อันสุดท้ายเลยครับ นี่ เพื่อให้มัน balance กันได้นะมันจะได้ไม่ล้มเราก็เอาเจ้า RYU เนี่ยมาเสียบได้เลยครับวิธีการก็คือให้เราเอาเจ้าก้านเนี่ยมาหนีบตรงขาก่อนนะ เสร็จแล้วเราก็ยัดเข้าไป มันก็จะเป็นการล็อก ดันให้เจ้าตัวนี้ครับมันแน่นมากเห็นไหมดูดิลอยได้อย่างนี้นะ เห็นไหมแน่นปากเลยไม่ล้มเลยนะครับ นี่สามารถปรับระดับได้ด้วย ผัดเผ็ดพะโล้เป็ด <laughs> ไม่ใช่ อ่ะอันเมื่อกี้หนีบขาใช่ไหมครับมันจะมีตัวหนีบอีกอีกแบบหนึ่งครับเป็นก้านแบบลวดๆแบบนี้ ตัวนี้แนะนำให้ว่าหนีบตรงเอวครับแล้วก็ยัดไปเหมือนกัน มันก็จะเป็นการล็อกเหมือนกันครับนี่ ก็จะหนีบเอวได้แบบนี้เหมือนกันเลย แล้วแต่สะดวกนะครับแล้วแต่ความถนัดของแต่ละคน นี่เราก็เอาฉากมาตั้งแบบนี้ครับจัดวางในตู้โชว์แบบยืนท่าเท่ๆแบบในเกมได้เลย
Street Fighter Alpha three. Select your character.
มาต่อไปเราจะมาดูจุดขยับของเจ้า หนึ่งต่อสิบสอง ของ RYU Storm Arena ตัวนี้กันครับ อ่ะมาดูกันครับ ส่วนหัว อ่ะหมุนได้รอบอยู่แล้วแน่นอน หัวแบบนี้ อ่ะ เอียง โอ้โหดีมากเลยอะ เอียงหมุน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 ก้ม ไหนก้มนี้ นี่คือก้มนะ ชิดแบบนี้เลย เงย มองฟ้าได้แบบนี้เลยครับ เยี่ยมเลย นี่เขามีข้อต่อแต่ละจุดนะครับ แยกกัน บริเวณช่วงไหล่นะครับ กางเหยียดตรงสบายมาก หมุนบิดชูแขน จูดนี่ ต้นแขนหมุนบิดได้ ข้อศอกสองสเต็ป นี่ นี่ทำท่าว้าแย่จังได้ แล้วก็ข้อมือครับหมุนได้รอบและกระดกได้นิดหน่อย ข้อต่อมันหน้าตาเป็นแบบนี้ นี่มันกระดกได้อยู่แล้วครับ ข้อต่อเปลี่ยนง่ายด้วยไม่เจ็บมือ ช่วงลำตัวครับกลางลำตัวมีจุดขยับตรงนี้นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้ตรงนี้แยก <laughs> แยกออกมาเลย แยกออกมาเห็นเห็น อ่ะเอวก็บิดได้แบบนี้ครับ เอียงตัวเอียงตัวได้ นี่เราถอดกันให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับว่าข้อต่อด้านในอ่ะมันสวยมันเท่ขนาดไหนเนี่ย ดูดิ ข้อต่อบริเวณไหล่นะ นี่เราถอดให้ดูกันชัดๆเลยดีกว่าว่าด้านในนี่ข้อต่อมันเป็นแบบนี้ครับ โดยที่กล้ามเนี่ย มันเป็นแบบ พี วี ซี ที่มีความอ่อนนุ่มนะดูดิเป็นเหมือนยางอ่ะ แล้วก็ตรงบริเวณท้องนะครับตรงนี้แข็งๆเป็นพลาสติกแข็งๆเลย แล้วก็มีจุดขยับซ่อนอยู่ตรงบริเวณซิกแพคด้วยนะ นี่ทำให้มันก้มก้มท้องได้อย่างนี้ เจ๋งบ้าล่ะเนี่ย การพับมันจะซ่อนอยู่เป็นแบบนี้ครับ ตามลายกล้ามเนื้อเลยอ่ะ เอออันนี้ออกแบบได้ดีนะครับ และสังเกตที่ผมบอกไปนะครับว่ามันจะมีการพ่นไล่น้ำหนักเงาต่างๆบริเวณกล้ามเนื้อด้วยให้ออกเป็นสีเนื้อๆเข้มๆหน่อย ดูดีจัง นี่ตรงนี้ประกบเข้าไปเมื่อกี้ที่มันหลุดนะครับ อันนี้ที่บอกนะครับบริเวณกลางอกเนี่ยตรงนี้มันจะเป็น พี วี ซี ที่เป็นแบบยางๆนุ่มๆตรงนี้ก็มีจุดขยับตรงนี้ที่บอกไปนะครับ โอ้โหคือดีมากเลย อันนี้คือแบบงานถนัดของทางฝั่งของ Storm Collectibles อยู่แล้วครับอ่าแล้วดูองศาช่วงขาครับมา มากางดู ปื๊ด นี่โหยิมนาสติก <laughs> นี่มันฮิตาชิของชุนหลีได้เลยนะครับ สุดยอด อ่ะแบบนี้มันยังดึงลงมาได้หนึ่ง step นะครับแบบนี้ครับ อึ๊ยนี่เพื่อเพิ่มนี่ช่องว่างจุดขยับเนี่ยทำให้มันขยับแล้วไม่ติด ยกขาเตะสูงได้ขนาดนี้เลย ต้นขาต้นขาหมุนบิดได้ งอเข่าสอง step เหมือนกันครับนี่ชิดติดแบบนี้เลย ข้อเท้าบริเวณตรงนี้ครับข้อเท้าตรงบริเวณเนื้อกับกางเกงชายกางเกงเนี่ยก็หมุนได้ แล้วก็กระดกได้ครับปื๊ดปื๊ดบิด ระนาบกับพื้น ได้หมดและ กระดกปลายเท้า นี่กระดกปลายเท้าได้ด้วย อย่างเจ๋ง อ่าเอาละครับเป็นยังไงบ้างครับกับรีวิวเจ้า RYU หนึ่งต่อสิบสอง ของ Storm Collectible ใน Line Storm Arena นะครับซึ่งเป็นตัวที่สองของลายนี้นะครับตัวแรกก็คือเจ้า Ken ตัวนี้แล้วก็ตามมาด้วยเจ้า RYU นะครับซึ่งอันนี้จะเป็นของภาคสามนะครับจะไม่ใช่ Street Fighter ทู เหมือน Storm Collectible ที่เคยออกมาก่อนหน้านี้ครับและอันนั้นจะเป็นสเกลที่ใหญ่ขึ้นมาด้วยอ่ะแต่เขาบอกว่าอันนั้นเป็นหนึ่งต่อสิบสอง ที่ดูแปลกๆอ่ะอันนี้คือหนึ่งต่อสิบสอง ที่แท้ทรูนะครับต้องสัดส่วนประมาณนี้ซึ่งตัวนี้เขาก็ทำการตีตลาดของทาง Jada Toy อย่างตรงๆเลยครับเนี่ยเรียกว่า เอามาฆ่ากันชัดๆเลยทาง Jada Toy เนี่ยเขาก็สวยเหมือนกันครับเพียงแค่ว่า หลายๆอย่างเนี่ยทาง Storm Collectible เนี่ยทำดีกว่าเยอะเลยไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาหรือว่าสีผิววัสดุวัสดุค่อนข้างจะใกล้เคียงนะครับการให้สีกับการปั้นใบหน้าเนี่ยทาง Storm เนี่ยดีมาก ตัวนี้ครับพูดถึงราคาก็น่ารักสุดๆนะครับยังไม่ถึงพันด้วยซ้ำตัวนี้นะครับราคา Pre-order ที่ผมได้มานะครับจะอยู่ที่ เก้าร้อยห้าสิบ บาทเป็นไงน่ารักไหมล่ะ เห็นไหมทุกๆอย่างเนี่ยไม่ว่าจะคุณภาพต่างๆรวมถึงราคาเนี่ยมาเข้าทาง Jada Toy ชัดๆเลยครับเอามาสู้กันแบบเห็นๆเลยและแน่นอนครับ เจ้าลายนี้ของ Storm Arena เนี่ยก็ยังมาอีกเรื่อยๆนะครับเพราะตอนนี้ผมเห็น line up เขาปล่อยออกมาแล้วนะครับเห็นต้นแบบกันโอ้โหน่าสนใจทีเดียว ยังไงก็ต้องตามต่อกันยาวๆครับส่วนทางฝั่งของ Jada Toy เนี่ย ผมก็ยังมีรีวิวนะครับตอนนี้ยังมีของทางเวก้าหรือว่า M Bison หรือว่าบัลล็อกผมผมก็เรียกชื่อไม่ถูกเหมือนกันครับไอตัวที่เหมือนตำรวจอะที่บินได้สีชุดสีแดงๆมีผ้าคลุมอะอันนั้นครับอันนั้นก็คือคลิปต่อไปรอได้เลยครับของทาง Jada Toy Street Fighter ทู ครับส่วนคนที่สนใจ Line Storm Arena นะครับไม่ว่าจะเป็น Ken หรือว่าเป็น RYU นะครับก็ไปดูใต้คลิปใน description ผมแปะลิงก์ไว้เรียบร้อยแล้วครับหรือว่าดูในตรงปักตะกร้าก็ได้ครับผมก็ปักไว้ให้เรียบร้อยครับไปกดไปตามกันได้เลยอ่ะและท้ายคลิปครับก็เหมือนเดิมครับชวนเพื่อนๆแฟนๆมาคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่ามีความคิดเห็นยังไงกับเจ้า หนึ่งต่อสิบสอง ของ Storm Arena ทั้ง สอง ตัวนี้เลยครับ ของ Street Fighter Alpha Zero ทรี ครับ นี่มาเมาส์กันครับ อ่ะ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนนะครับ ถ้าชอบคลิปรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสามารถ support ช่องเราด้วยการกด Super Thanks ด้วยนะครับ จะขอบคุณมากด้วยครับสำหรับคลิปนี้ขอลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ รายการ About Toys ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมมาตลอดทั้งคลิปนะครับ ถ้าใครชอบก็กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันได้นะครับ และติดตามข่าวสารได้ทาง Fanpage เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช aplus studio วี ทู นะครับ สวัสดีครับ